น้ำหนักก็ไม่ลงทำ IF ก็ไม่ได้ทำไงดีครับคุณหมอ
หมอแนะนำว่าหมอให้ทานอาหาร 3 มื้อได้ แต่ขอให้ทานอาหาร 3 มื้อเท่านั้น ตั้งเวลาในการทานอาหารไว้เลย ถ้าเกิดเป็นเวลาซ้ำๆได้ เวลาเดิมๆได้จะยิ่งดี เราบอกว่าเราจะกิน 8 โมงเช้า เที่ยง 5 โมงเย็น อยากให้กินใน 3 เวลานี้เท่านั้น นอกเหนือ 3 เวลานี้ไม่ให้กินอะไรเลย นอกจากน้ำเปล่า สมมุติว่าเอ๊ะสายๆรู้สึกว่าอยากกินผลไม้จังไม่ได้ ต้องรอไปถึงตอนเที่ยงก่อนแล้วค่อยกิน ทำแบบนี้จะมีข้อดียังไงบ้าง ทำแบบเนี้ยฮอร์โมนอินซูลินที่เป็นฮอร์โมนทำให้เราสร้างไขมันแล้วก็เก็บไขมันเนี่ยมันจะไม่หลั่งมั่วซั่วทั้งวัน มันจะหลั่งเฉพาะในเวลา 3 เวลานี้เท่านั้น ถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้เนาะแล้วเรากินสเปะสปะกินจุกจิกทั้งวันอินซูลินหลั่งทั้งวัน ยิ่งอินซูลินหลั่งเยอะก็จะยิ่งเก็บเป็นไขมันสร้างไขมันได้เยอะ เพราะฉะนั้นอยากขอให้กินวันหนึ่ง3มื้อ ถ้าเป็นเวลาเดิมๆได้จะดี แล้วนอกเหนือ 3 มื้ออาหารนี้ไม่ให้ทานอะไรเลย นอกจากน้ำเปล่าเท่านั้น ลองทำวิธีนี้ทดแทนการทำ IF ดูกันนะครับ